วันนี้พามาดูน้ำมันนะ อันนี้จอดมาประมาณสามสิบหกชั่วโมงแล้วครับ ที่ติดเครื่องตลอดนะ แต่ว่าก่อนจอดวันนั้นก็ขับมาทั้งวันเหมือนกันนะครับ เป็นสิบชั่วโมง แล้วก็มาจอดสามสิบหกชั่วโมง แล้วเดี๋ยววันนี้เช้าแล้วเนี่ยกำลังเช้าแล้วก็เดี๋ยวออกต่อครับ กลับไปรับงาน ดูน้ำมันทุกคน ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณครึ่งถังครับ ตอนที่ผมมานะฮะ มันมีอยู่ประมาณขีดนี้ครับ เนี่ยช่วงตรงนี้ครับ เป็นน้ำมันประมาณสองร้อยแปดสิบสี่ลิตรครับ เนี่ย ขีดเนี่ยจากนี่มาครึ่งถังเนี่ยจากขีดนี้มาครึ่งถัง สองร้อยแปดสิบสี่ลิตรฮะ ตอนนี้จอดมาสามสิบหกชั่วโมง ตอนผมมาจอดอ่ะมันเหลือต่ำกว่าขีด ขีดเนี้ยนิดนึง นิดนึง ตอนนี้เหลือเหลือครึ่งถังแล้ว น่าจะหายไปประมาณสองร้อยกว่าลิตรแล้วครับ จอด พนักงานเพิ่งเดินมาบอกเมื่อกี้ยังไม่มีที่ให้ลงของจะออกมาอีกประมาณสิบโมงเขาบอกขอโทษด้วยนะไม่ต้องขอโทษหรอกจ่ายกูอ่วมแน่งานเนี้ย ตอนนี้ผมรอมาสามสิบหก เดี๋ยวสามเจ็ดสามแปดสามเก้าผมต้องรออีกสามสิบเก้าชั่วโมง ลงของอีกเกือบสองชั่วโมงก็เป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดชั่วโมงครับ ที่ ที่รอนะกว่าจะเสร็จ น้ำมันเนี่ยอย่างที่ผมบอก ขีดเนี้ย ลงมาเหลือครึ่งทางแล้ว น่าจะไม่ต่ำกว่า น่าจะสองร้อยกว่าแล้วครับสองร้อยเกือบสามร้อยลิตรแล้วมั้งนี่ โนเพราะมันต่ำกว่าขีดหนึ่งก็ประมาณสองร้อยกว่าๆครับ ยังไม่รู้ว่าหมดเท่าไหร่ก็ช่างมันนะมันก็ต้องตาแหละเพราะตอนนี้อากาศลบ ลบสิบ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับลบแปดลบเก้าลบสิบลบแปดลบเก้าลบสิบสิบเอ็ดอะไรเงี้ย อากาศลบค่อนข้างเยอะเมื่อคืนนี้ลบเกือบสิบห้าองศาครับ ผมก็ต้องติดเครื่องนี้ตั้งแต่วันไหนแล้วอะตั้งแต่ <laughs> ผมมาถึงตั้งแต่ผมตาร์ทเครื่องแต่เช้าวันอาทิตย์อะ จนวันเนี้ยเนี่ย เป็นเช้าวันอังคารแล้วครับ ผมขับมาตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ตอนนี้เป็นเช้าวันอังคาร แล้วก็เดี๋ยววันเนี้ยพอลงของเสร็จเที่ยงผมจะขับไปอีกอีกแปดร้อยโลครับกลับไปที่บริษัท ก็น่าจะได้ดับคืนนี้ถ้าข้างล่างอากาศอุ่นนะ ดูจอดรอจนชั่วโมง reset ครับ เต็มปิ๊บถ้าเราจอดครบสามสิบสี่ชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงเจ็ดสิบของรายอาทิตย์ครับ มันจะมาให้เราเต็มเลย นี่ผมจอด reset ละ รอเปื่อยเลยครับรอบนี้ รอบนี้ก็เต็มเต็มเลยครับ จ่ายผมเต็มเต็มบริษัทเนี้ย เพราะว่า สั่งของมาครับ แต่ไม่มีที่นะมันเพิ่งสั่งมาอีกคันนึงผมมาส่งที่นี่แล้วแล้วก็มีคันนึงมาส่งอีกแล้วผมก็มาอีกเดี๋ยวเขาก็จะมาอีกแต่เนี้ยแล้วงานก็ต้องมารอเขาก็ต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้พวกเรา ทั้งทุกคันนะที่มารอ จ่ายก็ชั่วโมง สองพันเก้าร้อย ครับแต่ตอนเนี้ยเกินชั่วโมงแน่ๆแล้วเพราะว่ามันจ่ายแม็กต่อวันนะสิบชั่วโมง แต่ว่าตอนเนี้ยผมรอเนี่ยมันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงละเขาต้องเหมาจ่ายเป็นวันครับ โชคดีนะว่าตอนเข้ามานะน้ำมันยังมียัง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ นี่ถ้ามาน้ำมันต่ำๆสักขีดหนึ่งนี่งามหน้าเลยแต่ผมรู้อยู่แล้วหน้าหนาวผมไม่ปล่อยน้ำมันต่ำอยู่แล้วครับเพราะว่าเนี่ยอย่างเนี้ยมันเกิดขึ้นได้เนี่ยบางทีเราต้องไปติดบางทีไปวิ่งไปติดภูเขาเขาปิดถนนสองสามวันนู่นนี่เราต้องติดเครื่องนอนอย่างเงี้ยครับ น้ำมันไม่เคยปล่อยให้ต่ำกว่าต่ำกว่าครึ่งถังเลยเดียวเติมครึ่งถังเลยเดียวเติมครับไม่ปล่อยให้ต่ำเยอะแล้วบวกกับสภาพอากาศที่เย็นด้วยนะ ถ้าเราอ่ะ ปล่อยน้ำมันต่ำมากๆมันมีโอกาสที่จะเป็นเจลง่ายนะครับให้ปริมาณมีเยอะๆไว้อะไรเงี้ยจะดี ปล่อยน้ำมันน้อย เดี๋ยวมันจะน้ำมันเป็นเจลแข็งตัวครับเพราะว่า อุณหภูมิมันติดลบ